ชีวิตของชาวนาเนาะ
ครับครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นะเช้าวันนี้นะครับก็ตรงกับ เช้าของ วันอังคารนะครับ วันอังคารวันที่ 31 เดือนตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ นะวันนี้แอดมินพาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศของนี่เลยนะครับ นะเป็นบรรยากาศของการตากข้าวนะฮะตามวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เอ๊ะทำไมบางท่านเอง งงนะฮะว่าทำไมแอดมินมาเปิดคลิปนะครับนะเพื่อให้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะก็นี่เลยนะครับ นี่นะเราเองก็นะครับมีลานอเนกประสงค์กว้างๆนะครับ นะฮะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าที่ทำการอบต.ไชยบุรีของเรานะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาทำประโยชน์นะครับนะโดยเฉพาะในส่วนของนี่เลยนะครับ นะเกษตรกรที่อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ หรือว่าแม้แต่เกษตรกรที่อยู่ไกลนะสามารถที่จะนำผลผลิตข้าวเนี่ยนะครับ นะมาตากที่ลานอเนกประสงค์ของเราได้นะครับ โดยไม่ต้องขออนุญาตเลยนะครับนะถือว่าคลิปนี้นะเป็นคลิป ที่อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่อาจจะหาลานตากไม่ได้นะก็อยากจะเชิญชวนนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไป ชมนะครับในส่วนของกิจกรรม นะครับนะเล็กๆน้อยๆของนี่เลยนะฮะสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมั
คร บ
นะครับนะวันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
ถือโอกาสมาตากข้าวครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ปีนี้เป็นไงครับผลผลิตข้าว
ก็ถือว่าดีนะครับฝนฟ้าดีครับ
ใช่ไหมฮะ
ผลผลิตดีครับ
เทียบกับปีที่ผ่านมาเป็นไงครับ
ก็ใกล้เคียงกันนะครับ
ใกล้เคียงกัน
ปีนี้รู้สึกว่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับผม เห็นมาตากข้าวแบบนี้นะครับมันมีความจำเป็นยังไงครับ ในส่วนของการที่จะต้องนำข้าวมาตากครับ
ครับคือ ส่วนมาก เราทำนาเหมือนเมื่อก่อนเราเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเราอาศัยคนเกี่ยว แล้วก็ใช้รถนวดใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเรามาอาศัยรถเกี่ยวใช่ไหมครับ
แสดงว่ารถเกี่ยวนี่ต้อง
รถเกี่ยวเป็นข้าวดิบนะครับ
อ๋อต้องได้ตาก
ต้องได้ตากนะครับ
แสดงว่าคนที่ทำข้าวแบบนี้ต้องได้ตากกันทุกคน
ต้องได้ตากทุกรายครับ
อ๋อ
ยกเว้นเอาเข้าโรงสีเลยนะครับ
อ๋อซึ่งมันก็ราคาไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ ครับ
นะ
ส่วนหนึ่งเราเกษตรกรก็ ตากข้าวปลูกไว้ทำพันธุ์ต่อไป แล้วก็เอาไว้เก็บไว้กินส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เข้าโรงสีเลยนะครับ
ครับเอ๊ะแล้วทำไมถึงทราบนะครับว่าตรงนี้มันมีที่ตาก
เพราะว่าผ่านไปผ่านมามันโล่งดีนะครับ ขออนุญาตใช้พื้นที่เลยนะครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวยังไงอบต.เราถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปอนุญาตให้พี่น้องเกษตรกร เดี๋ยวยังไงอยากจะพาให้ท่านนะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับนะมาใช้บริการเลยเชิญเลยครับผม
ใช้เลยใช่ไหมครับ อ๋อครับ ครับไอตอนนี้ผมได้ขออนุญาตทางไอ้นายกทางปลัดไปแล้วนะครับ ถือว่าผมอนุญาต นะครับ
ครับ
ไปขออนุญาตท่านปลัดชยามาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ทุกท่านมาใช้ได้เลยนะครับ
เนาะ ใครมาก่อนได้ก่อน
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
นะเลือกมุมกันได้เลย
ครับ
นะครับเอ๊ะแล้วไอ้ลานคอนกรีตเนี่ยมันต่างกับลานหญ้ายังไงครับในส่วนของการตากครับ
คือตากในลานหญ้าตอนเช้าๆมันจะมีความชื้นใช่ไหมครับ
อ๋อครับครับ
จากไอ้ละอองหมอกนะครับ
อืม
มันเวลาโดนแดดมันจะขึ้นมานะครับมันจะไม่แห้ง
ใช่ไหมฮะ
ครับถ้าเป็นคอนกรีตเนี่ยพื้นมัน โดนแดดไม่กี่ชั่วโมงครับมันแห้งแล้วครับแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวเลยโอ้แสดงว่าอาศัยความร้อนแล้วก็ไม่มีความชื้น
ความร้อนครับ ใช่ครับผม
ก็แสดงว่าลานคอนกรีตมันก็มียากอยู่แล้วเนาะ
ครับ
นะในบ้านพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ลานวัดลานโรงเรียนมันก็หายากอยู่เนาะ
ครับ
นะแบบนี้โล่งๆไปนี่สบายเลยใช่ไหมฮะ
สบายเลยครับ
โอเคนะครับอ้าวยังไงก็ต้อง
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปทาง องค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีของเรานะครับได้อนุญาตให้ทุกท่านเลยนะครับมาใช้บริการตรงนี้นะครับ ถือว่า เป็นลานที่กว้างใหญ่นะครับใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างน้อยก็หลายตันนะครับหลายตันเลยนะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ ใช้เวลาในการ ตากนี่ประมาณนานไหมปกติ
ผมตาก ถ้าทำข้าวปลูกก็3 วันนะครับ
อ๋อเขาปลูกนี่ต้องนานหน่อย
นานหน่อยครับ
นะครับแล้วถ้าเป็นข้าวปกติล่ะ
ถ้าเป็นข้าวที่เก็บเลยก็2 วันนะครับ
2 วันเนาะ
2 วันครับ
นะครับโอเคนะครับนี่แหละครับเอาละครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะคัรับ
คร บครับครับผมขอบคุณครับ
นะครับ เห็นไหมครับนะสองท่านนี้ก็มากันแต่เช้านะครับเอาเป็นว่าเราอนุญาตเลยนะครับไม่ต้องขออีกแล้วนะพี่น้องที่เป็นเกษตรกร ชาวไร่ชาวนานะครับนะ อยากจะใช้ประโยชน์ในลาน คอนกรีตคสลนะครับหน้าที่ทำการอบตนะครับนะฮะเราก็มีลานวอลเลย์บอลนะครับ เห็นไหมฮะก็กว้างขวางอยู่พอสมควรนะครับรองรับ พี่น้องนะครับนะฮะ ที่อยากจะตากข้าวแบบนี้นะครับนะก็สามารถที่จะเข้ามาตากได้เลยนะครับนะสักครู่นี้มีพี่น้องเกษตรกร นะครับนะท่านหนึ่งนะก็เป็น พนักงานของเรานี่แหละนะครับนะก็อนุญาตเลยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม